Honda City CNG มือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าใหม่หนึ่งคัน ปี สองพันสิบสาม จดปี ห้าเจ็ด เลยนะครับ สิบสามจุดสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับครับ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ เอกสารครบเล่มพร้อม มือเดียวป้ายแดง ประหลัดอ่าประหยัดนะฮะด้วยพลังงาน ซี เอ็น จี นะครับผม สีสวยรอบคัน รถเดิมบางทั้งคัน ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับผม เอกสารครบเล่มพร้อมผิวพรรณสวยงามมาก ภาษี หกเก้า อ่า รถเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ หน้าหลังเดิมทั้งคัน เครื่องดีทางไกลได้เลยนะครับ ประหยัดสุด เติม ซี เอ็น จี เต็มถังเนี่ยอยู่ประมาณถ้าอยู่ที่อุบลประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาท ถ้าอยู่ทางตะวันออกก็ประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่เต็มถังนะครับ วิ่งได้ สองร้อย กว่าโล ภายในสวยเลยนะครับ อ่า เบาะหนังทั้งคัน โอเค ถ้าได้สนใจนะครับ ติดต่อผ่านทีมงาน เอกอุบลรถสวย ทีมงานต่ายรถบ้านระยองของเราทุกท่านได้เลยนะครับผม สวยๆ คันนี้สวยๆ จัดให้สวยๆครับ